ทำคลิปใน TikTok เราได้ยอดวิวเยอะ จะได้ตังค์ไหมครูคิดว่าใครหลาย ๆ คนนะคะก็สงสัยเรื่องนี้นะคะ สงสัยว่าเอ๊ะคนที่เขาเข้ามาอยู่ใน TikTok อ่ะเขาทำไมตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปวิดีโอกันจังเลยนะคะแล้วก็อยากจะได้ยอดวิวสูงๆ สงสัยว่าเขาจะได้ตังค์กันไหมครูบอกเลยนะคะว่ายอดวิวใน TikTok ไม่ว่าจะเป็นหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นนะคะไม่มีใครได้เงินจากการทำคลิปแล้วได้ยอดวิวสูงๆ แต่ทีนี้ก็สงสัยอีกแหละว่าเฮ้ยแล้วถ้าไม่ได้เงินแล้วเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปวิดีโอกันไปทำไมนะคะเหตุผลก็เพราะว่าการที่เขาทำคลิปออกมาแล้วได้ยอดวิวเยอะนั่นหมายความว่า โอกาสที่เขาจะได้เจอกับคนที่อาจจะกลายมาเป็นลูกค้าของเขาเนี่ยก็มีเยอะมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครก็ตามที่อยากจะเข้ามาสร้างตัวตนอยากสร้างรายได้บนออนไลน์ครูแนะนำนะคะว่าให้เลือกแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ และแนะนำนะคะให้ทำคลิปวิดีโอให้มียอดวิวสูงๆค่ะ เพราะโอกาสที่คุณจะสร้างรายได้มีสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์ออกไปให้กับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ หรือคนที่อยากจะสร้างรายได้ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าทำคลิปวิดีโอแล้วได้ยอดวิวไปเพื่ออะไร แชร์ไปให้กับเขาด้วยนะคะส่วนวันนี้ครูแซนดร้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ